คนดูเลย
เออของหนูตั้งชื่อยากจังเลยลุงจำไม่ได้
พงศิริ
พงศิริทราเวล
จะจำละพงศิริ
พงศิริทราเวล
พงศิริทราเวล
เดี๋ยวค่อยนั่นในลิงก์ข้างล่างนะครับให้นะครับ
พงศิริเป็นภาษาอังกฤษนะ ใช่
พงศิริทราเวลชอบเล่นเกม
ใช่ ของลุงทำเป็นเดี๋ยวนี้เป็นมิสเตอร์ตีใหญ่อันนี้
มิสเตอร์ตีใหญ่
คนกด MRT ใหญ่ตัวนี้ก็เห็นเลยครับครับ
อ๋อนี่เหรออ๋อ YouTube
ครับครับกดตัวนี้เห็นเลย
ไม่แน่ออนทัวร์ผมลืมถ่ายรูปนะ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับลุงใหญ่มาผมก็ทำอะไรไม่ถูกนะ โอ้นี่
ตื่นเต้นอะไรเราจริงๆคนจังหวัดเดียวกันนะเนี่ย
ครับ
จังหวัดประจวบใช่ไหม
แต่อยู่โอ้คนละทิศเลยนะมันอยู่คนละริมนี้กับริมนี้เลย
เออ ใช่เพราะประจวบมันยาว200 โลนี่
ยาว200 กิโลลุงใหญ่อยู่ริมนู้นผมอยู่ริมจะเขตแดนแล้วเนี่ยนี่จริงๆแล้วขึ้นที่ปะทิวนะครับ เขตรอยต่อ
อ๋อนี่ขึ้นชุมพรข้ามตรงนั้นนี่
ได้ปะทิวต้องเขาเนี่ย
ใช่มีคลองเออตรงหัวเขาตรงนั้น
ตรงนั้นนะ ก็
อืม
แต่ว่าทะเบียนการค้าอะไรเราก็อยู่ที่ประจวบนะครับ คุณชัยเห็นว่าออกมาตั้งแต่ตี 3ทำไ
อืม
มเขามาไม่ถึงนาที ผมเป็นคลิปยาวนะครับพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับกับลุงใหญ่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับลุงใหญ่นะครับไม่แน่ออนทัวร์นะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ปรานบุรีนี่เองนะครับลุงใหญ่ก็เขาก็ทำคลิปเล่นๆของเขานะครับแต่ไงก็ ถ้ามันมีรายได้มีอะไรขึ้นมานิดหน่อยก็ยังดีครับ <laughs> ได้ช่วยค่ากาแฟบ้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ ลุงใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะทำลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับ รู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนใน YouTube ผมน่าจะมีอยู่นะ ด้านขวานะผมทำไว้อยู่เพื่อนใน YouTube อะครับอยู่มุมขวานะรู้สึกจะมี
อืม
ไม่แน่ออนทัวร์อยู่นะครับ
อืมใช่ใช่มีครับ
มันมีอะไรก็เข้าไปคลิกลิงก์ตรงนั้นแล้วก็ไปกดติดตามที่หน้าเขาได้เลยนะครับ
อืม ใช่
ลุงใหญ่ก็ทำแบบนี้แหละทำไปเรื่อยๆนะเราก็ทำสนุกสนานเราเหมือนกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับอย่างปกติคนเรามันกินอยู่แล้วนะครับเที่ยวอยู่แล้วนะฮะ
เออ อืม
แต่ทีนี้เราเอาประสบการณ์การกินการเที่ยวของเรานะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับในช่องทางของ YouTube Channel นะครับแบบนี้นะฮะ ก็เหมือนกับบางคนมองว่า อย่างบางคน อัพโหลดเฉพาะช่วงที่กินอย่างเดียวนะครับบางคนคิดว่าเอ้ยทำไมกินเยอะจังแล้วทำไมไม่อ้วนไม่กลัวเป็นโรคอ้วนโรคอะไรเหรอจริงๆแล้ว ทุกคนก็กินนะครับนะลุงใหญ่นะ
ต้องกินอยู่แล้ววันละสามครั้ง
กินทุกวัน วันละ3 ครั้ง2 ครั้งนี่มีแน่นอนแต่ทีนี้บางคนก็ชอบอัพโหลดช่วงที่เขากินนั่นแหละครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะลุงใหญ่นะ บางคนก็ไปในแนวของการท่องเที่ยว
ผมไปเดินเปิดท้าย
บางคน ของลุงลุงใหญ่ก็ไปเดินเปิดท้ายพาเดินตลาดพวกนี้ครับ
เจอแต่ลิขสิทธิ์เพลง
โอ้โหนี่ก็สิเพลงต้องรีบเดินหลบเลยนะครับ
อืมใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟ้องเราได้นะโดนบล็อกได้นะครับ
ใช่
อย่าง อันนี้ก็ไปแนว
หาปลา
หาปลาไปนู่นนะ
<laughs> ผมไม่ไปอะหาปลา
หาปลา
<laughs> พี่ชน
อย่างเที่ยวเซียก็ไปแนว ท่องเที่ยว AEC นะครับอย่างผมมีหลากหลายครับคุณนิโจนะฮะหลากหลายมากนะครับ
SunitJo ก็ไปต่างประเทศบ่อย
ผมไปก็ไปเรื่อยๆครับ
อืม
บางทีคุณชัยชวนก็ไปเลย <laughs> ใจง่ายครับใครชวนก็ไป
ตัดสินใจเร็ว
<laughs> ใจเร็วไปเร็ว แป๊บเดียว
เห็นพี่เต้ยไหมอ่ะ อ๋อสวัสดีครับลุงก่อน
เออเสร็จแล้วฝากไอ้นี่ฝาก
สวัสดีครับแล้ว
channel แล้ว
เอาไปยืนข้างลุงใหญ่แล้วจะถ่ายรูปยืนสองคน
ไหน ไหนอะไรอะไร channel บอกดิบอกลุงบอกเขาไป
พงศิริ Channel เธอยืนด้วยแหละยืนข้างลุงใหญ่จะถ่ายรูปก่อน
อ่า
โอ้ภาพกำลังสวย
ขอบคุณมากครับพี่
หนึ่งสองสาม ลุงใหญ่เขากำลังดังนะตอนเนี้ย
เฮ้ย ของลุง ของลุงใหญ่กับของ SunitJo นี่มีสัญลักษณ์คล้ายๆกันของ SunitJo เขาเอาหัวแม่มือเก็บเขาเก็บหัวแม่มือเขาชี้อะไรก็ไม่รู้ก็ทะลุ
สัญลักษณ์คล้ายๆกัน
ของลุงใหญ่
ชี้ผาแดงวันนั้นครับ
L ตัว love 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 love
ตัว L
ของพี่เต้ยอยู่ทางนู้นลองไปดูที่ข้าง
love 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 everybody
ครับ
อืม ก็คิดถึงกันก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้แต่ว่าผมก็ไปทางช่วงทางกรุงเทพเยอะ
อ๋อเหรอ
ทางนี้ก็มาน้อย <laughs> เพราะว่า
มีภารกิจ
ผมเป็นคนอัมพวาไงแล้วแม่
โอ้ยลุงใหญ่อัมพวา
แม่ยังอยู่ แม่ยังอยู่แล้วก็
โอ้อายุยืนเนาะ
ใช่แม่ผมอายุ89
ว้าว89 90แล้ว
จะขึ้น90อีกไม่กี่วันเนี่ย
หูตาดีเดินได้
ใช่ไม่มีโรคเลยแม่ไม่ได้กินยาเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะ
โอ้ โอ้โห
แม่มีปัญหาที่หัวเข่าแต่ก็ทำไปเสร็จแล้วไปเปลี่ยนใส่ไอ้พลาสติกไปแล้ว
ลูกสะบ้าเทียมอะไรเงี้ย
ครับก็เสร็จไปแล้ว
สุดยอดเลย
ไม่มีปัญหาแล้ว
เอาลุงใหญ่ใช้กล้องนี้ประจำเหรอ
ผมใช้อันนี้เพราะว่าผมอัพไปเลยผมใช้โน้ต4เนี่ยฮะ
อ๋อนี่เขาเรียกโน้ตสี
โน้ต 4โน้ต4แล้วพอถ่ายเสร็จแล้วผมก็ กดส่งไปเลย กดอัพไปเลยแล้วมันสะดวกดี
ถ้ามีเน็ตก็อัพได้เลยใช่
ครับไม่ต้องนั่น ไม่ต้อง ไปเข้าคอมเข้าอะไร
แต่อย่าไปลืมคลิกตรงนั้นนะมันจะมีอยู่ที่เขาสร้างรายได้อะต้องไปคลิกด้วยนะ
เออครับใช่ใช่
ห้ามลืมอย่างนั้นก็ดูแบบ
เออใช่
คือจะไม่ได้สร้างรายได้
แล้วก็มีอะไรอีกอะมี สร้างรายได้มีปรับภาพสั่นไหว
ครับส่วนใหญ่ผมไม่เคยปรับเลยเพราะว่ามันเสียเวลาช้า
อ๋อปล่อยเลย ไม่มีประโยชน์นี่
ครับไม่มีประโยชน์หรอก
บางครั้งมันก็ไม่ปรับให้ด้วยหรอก
ครับ 9:27 นครับตอนนี้ครับ คุณชันชัยยังไม่โผล่เลยครับไม่ทราบว่าไปติดรถติดที่ไหนนะครับบางสะพานไม่น่ารถจะติด
มา มาต้อง3,000
ก็3 คันเนาะ
ใช่ไหม30 คน
ครับ 3 คัน
ได้ยินเขาพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยว
มาทั้งบริษัท เดี๋ยวผมลองโทรนะครับว่าเขาถึงไหนแล้วนะครับ ก็มีทริปล่าสุดที่จะไปกับคุณยันชัยนะครับ ที่พม่านะครับ ที่ ย่างกุ้ง มันดาเลอินแขวนนะครับ เชื่อไหมครับ SunitJo ไม่เคยไปเลยนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ไปเที่ยวพม่า แต่ส่วนใหญ่ทำทัวร์อยู่ที่มะริดทวายนี่นะครับ แต่ว่าทางข้างบนนู้นยังไม่เคยไปนะครับ เดี๋ยวก็จะไปสัก 5-6 วันนะครับ
อืม
คือเล็ก70 คน
รับสาย
เดี๋ยว ดำน้ำ สวัสดีครับ ครับ จันทิมารีสอร์ทครับเกาะทะลุทัวร์ครับ เกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ทนะครับ ครับ เคยจองทัวร์ดำน้ำไว้ไหมครับ เกาะทะลุ ครับ แล้วมาเมื่อไหร่อะครับ มาหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวนะครู อ๋อน่าจะติดต่อมาแล้วครับใช่ของกลุ่มที่อยู่โคราชนะครับการศึกษาและที่โคราชนะติดต่อมาแล้วครับผม ยืนยันแล้วครับเดี๋ยวรอโอนเงินครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับที่แนะนำให้นะครับ ขอบพระคุณมากเลย <laughs> ครับสวัสดีครับ ครับ อ๋อพวกกับครูต้อยนะ โอ้ครับผม ครับ ครับผม ก็ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับครับ หมอก็มีครู เขาแนะนำมา70คน
อ๋อเหรอ
พวกการศึกษาที่4ที่โคราชอ่ะเขาจะมาที่นี่ครับโดยการแนะนำของครู ที่ โรงเรียนแถว บ้านลุงใหญ่นะมั้งแถวไหนไม่รู้เขาเคยมาพักแล้วเขาแนะนำให้ทางโน้นนะครับ
อืม
ก็ประมาณ80คน2 บัสนะครับ
โอ้
ก็จะมาวันที่6เนี่ยครับ
เนี่ย มีพวกคดีอย่างเงี้ยนะ
<laughs> วันที่6นี้นะครับ
เรือทุกไม่ไหวนะพ่อแต่ละคนน่ะ
อ๋อเอาเรือใหญ่ไปครับ
ไม่อยากไหน
80 คนเอาเรือใหญ่ไป
ไม่อยากของเราอะเหรอ
ไม่ของลุงใหญ่
ผมเคยจัดให้กับไอ้บริษัทชาญธุรกิจอะของฮันด้ามาที่ ตรงวัดทางสายอะเขาเรียกอะไรนะ
วัดทางสายวัดบ้านกรูดนะ
เออ
ครับ
เขาก็ไปค้างกัน100 กว่าคน
เพราะแล้วตอนนี้เรามีลูกค้ามากี่คนเหรอ
30รอลุงชันชัยอยู่ ที่ว่าจะโทร
คุณจะไปได้เหรอเพราะ30เหรอ
ไม่ก็ไปไม่หมดไป15ส่วนหนึ่งเขาเล่นน้ำอยู่ที่นี่มีเด็กๆด้วย น่าจะเอาลูกหลานมาหมดเลย
แล้ว ไอ้แล้วคนที่ไปเรือมีกี่คน
15
เออแล้วเขาไปดำน้ำกันหรือว่าไปตกปลา
ตกปลา
เออมันมีการตกปลาด้วยเหรอ
ตกปลา
ไม่ได้ตกหมึกเหรอ
โอ้แสดงว่าอยู่แถวนี้แล้วโทรไม่ติดแถวนี้ไม่มีสัญญาณเนี่ย
เอาเลย
แถวมันจะมีละแวกเนี้ยที่ไม่มีสัญญาณอยู่บอดอยู่
เออเข้ามาแล้ว เออใช่
แสดงว่าจะถึงแล้วล่ะ ลุงใหญ่เก่งนะยังขับรถขับราได้ปกตินะ
ครับเออผมขี่มอไซค์อยู่ตลอดเลยนะผมเพิ่งจะมีรถยนต์ได้ปีนี้เองนะ
อ๋อ เหรอ โอ้จริงเหรอ
ใช่ผมขี่มอไซค์ใหญ่อ่ะผม
เห็นมีช่องหนึ่งหรือเปล่าที่ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
ใช่ใช่ผมทำมี
อ๋อ แล้วช่องนั้นชื่ออะไร
ชื่อทองใหญ่ระงับพิษ <laughs> ไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคน
อ๋อทองใหญ่ระงับพิษ เกี่ยวกับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อ๋อ
ชื่อผมชื่อจริงนามสกุลจริงเลยอ่ะ
ทองใหญ่ระงับพิษ
อืม
ไม่แน่ออนทัวร์นะครับ ก็สนุกสนุกนะครับทำกันนะครับตอนนี้มีคนมาทำ YouTube เยอะนะครับช่วงนี้ก็ ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับบางทีเพื่อนๆเข้ามาชมมาอะไรก็มีกำลังใจนะครับในการทำงานทำคลิปนะครับ บางคลิปก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ อย่าว่ากันนะครับบางทีก็อยากจะนำเสนออะไรที่มันดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชม
รถนะเดี๋ยวจะส่งเองนะ
นะครับ
โอเคไหมพ่อ
อ่ะ
พ่อให้แบบละ10 นิ้ว โอเคไหมพ่อ
โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับแค่นี้ก็ช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ การ เจอลุงใหญ่ครับครั้งแรกตัวจริงเสียงจริงนะครับ <laughs> ก็ ฝากลุงใหญ่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ไม่แน่ออนทัวร์นะครับกับเพื่อนๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ